เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเมื่อคุณใช้ยา GLP-1 เมื่อคุณฉีดยา GLP-1 มันจะทำให้ระดับ GLP-1 เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบเอ็ด เท่า ถ้าเปรียบเทียบกับแบบธรรมชาติ แล้วมันจะอยู่ในร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ วัน ก็แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่ใช้อยู่ หรือคนที่กำลังคิดว่าจะใช้ ก็อย่างน้อยมีข้อมูลจะได้ไปตัดสินใจเลือกในการดูแลสุขภาพ และอยากรู้ไหมว่า ห้าถึงสิบ วันในร่างกายเราเนี่ยมันทำอะไรบ้าง ฟังให้จบค่ะ มันจะไป delay การย่อยอาหารในกระเพาะอาหาร ถ้าปกติอาหารสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะถูกเคลียร์เนาะ แต่ถ้าเกิดคนที่ใช้ยาเนี่ยอาหารนั้นอาจจะอยู่ถึง ห้าถึงหก ชั่วโมง บางเคสเขามี report ว่าอยู่แบบ few day เลยนะ เป็นหลายวันเนาะ ก็จะทำให้แบบเกิดผลข้างเคียง เช่น คลื่นไส้อาเจียน ท้องผูก ท้องเสีย หรือถ้าเป็นเคสที่รุนแรงก็คือจะเป็น stomachparalysis หรือ gastroparesis ก็คือกระเพาะอาหารเป็นอัมพาตเขามีการศึกษาที่ ซี เอ็น เอ็น News เพิ่งแชร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะ ไปดูได้นะคะว่าก็มีคนที่เป็นแบบนี้ค่ะ และยา GLP-1 ก็จะส่งผลกับสมองนะคะ มันจะไปลดความอยากอาหารอย่างมากเลย เราจะไม่สนใจอาหาร และปริมาณการทานก็จะน้อยลง มีคนแชร์ประสบการณ์ว่าจากที่เป็นคนที่คิดถึงอาหารทั้งวันเนี่ย ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง พอชั่นอาหารปริมาณเนี่ยน้อยลง เช่นจากที่เป็นคนกินพิซซ่าครั้งละสามชิ้น ก็จะเหลือชิ้นเดียว และแบบกินแค่แบบข้าวผัก เนื้อสัตว์นิดหน่อยก็อิ่มแล้ว เข้าใจกลไกของยามากขึ้นใช่ไหมคะ และกลไกแบบนี้มีผลข้างเคียงอะไรบ้างไหม ถ้าสนใจอยากรู้พิมพ์อยากรู้แล้วกดติดตามกันได้ค่ะ